ไปดูที่เสียงแล้วไปดูว่าเพิ่มเพิ่มผู้เล่นเป็นหนึ่งร้อยหรือยัง
เจ็บไหมไม่แน่นหรือเปล่า อ่ะน้องฟางมาแล้ว
ไม่ใช่ ไป
ฟางพูดหน่อยครับขอปรับไมค์หน่อย
สวัสดีฮะสวัสดีฮะ
ไมค์โคตรดี
ทำไมไม่ดีจังวะ
ดูไมค์น้องไว้เพื่อน
แล้ว
จะบอกว่าเพื่อนเอิร์ธใช่ไหมคือรุ่นน้องเอิร์ธเอิร์ธใช่ไหม
อ่ะน้องฟางไงโก
สวัสดีฮะสวัสดีฮะสวัสดีฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อน้องฟางเราเหรอ
อ้าวกบลืมน้องฟาง
เต้าเลย
ไม่
เอากบก่อนเลยตาแรก
อยู่เสียงกบก็ดัง
แล้วทำไมไม่ตามเฟยกับแก้วมาด้วยอ่ะ
ไม่มุกนี้ไม่ได้แก่ไป
โอ้โหแก่ไปแก่ไป
ฮะ ฟังไม่ทันขออีกรอบ
ทำไมไม่ตามเฟยกับแก้วมาด้วย
นายบอกว่าเฟยนะเมื่อกี้
เออใช่
เขาแต่งงานแล้ว
เขาพูดผิด
ไปตามยังไงอ่ะ
เขาก็ว่าเอ๊ะเฟยคือ
เขาพูดผิด
แก้วอะไรวะ
เฟยไหนอะเพื่อน
มีรุ่นน้องชื่อเฟยอะ
ไปที่ไหนอ่ะ
หลิวยี่เฟย
เราเข้าใจเราเข้าใจ
ไปละกูกูไปไกลละ
แต่ก็แบบคิดทีก็
ฟางหายไปแล้ว ไม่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 ลีลีลี
บอกแบบ หมวกพี่มันไม่ได้ค่ะหนูขอออกก่อน
อ๋อ
หนูจะเดินตามพี่อ่ะ
ตาใครแอบคุยรายการ
ได้ยินแน่เลย
อยากเป็นเป็ดเหรอ
ไม่ได้เป็นพี่เอิร์ธอย่ามาฆ่า
ไม่ฆ่าฆ่าไม่ได้
ฆ่าเอิร์ธก่อนเราต้องฆ่าเอิร์ธเอง
เฮ้ยอย่า
ไม่ปืนฆ่าฆ่า
อย่าฉันเป็นคนดีแบบดีร้อยเปอร์เซ็นต์
ฉันก็ดีร้อยเปอร์เซ็นต์
มา
เฮ้ยพี่เอิร์ธมา มีมีอะไรมีอะไรจะโชว์ให้ดูอะไรจะโชว์ให้ดู
เฮ้ย
งั้นขออนุญาตยิงนะครับว่าเป็น
เฮ้ย
ทุกคนน้องแอลเข้าหมอกได้
ทีนี้ไวดีเลยนะเอง
โอ้ยแล้วกบตายด้วย
ว่าหาน้องแอลไม่เจอที่อายกำลังตามหา
เออ
ไม่
ไม่ไม่
อายเอ้ยไม่ใช่แอลคนดีเป็นคนดีที่เข้าหมอกได้
ไม่จริงไม่จริง
งั้นขออนุญาตยิงก่อนเลยนะครับ
น้ำบ้าไปแล้ว
แต่อยู่กับแอลอะไฟมันดับเลยนะเพื่อน
น้องแอลเป็นคนดี
ตายอ่ะ
อย่าอย่าใส่ร้ายแอล
อายเลี้ยงแอล
ขออนุญาตยิงก่อนเลย
ไม่แอลเข้าในหมอกได้
ฉันเอ่อปิ๊กก็เห็น
เอิร์ธก็รู้เอิร์ธก็รู้
ใช่ใช่แอลคนดี แต่นายเป็นโดโด้ อ้าว
ไม่ผมกำลังจะตายไปกับคำว่ารัก
ฉันกำลังจะตายไปกับคำว่ารัก
อ่า skip skip ไม่มีใครตาย
ห้าม skip พี่ห้าม skip
ห้าม skip ห้าม skip
เพราะว่าโชว์สีไงมันเลยห้าม skip
อุ้ยบิ๊กโหวตตัวเอง
เฮ้ยน้องบิ๊กโดนนัว
เอิร์ธกับแอลโหวตเขาเขาเขาอยู่
น้องบิ๊กโนนัวตัวเองทุกคนน้องบิ๊กโนนัวตัวเอง
บิ๊กโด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  rebirth
เออ
หรือว่า rebirth โดโดวะไปดิ
โชว์ดิโชว์ดิ
โชว์เดี๋ยวโชว์หาเหรียญแล้วกันพี่
โชว์ปิดไฟให้ดูดิเฮ้ย
โชว์เลยโชว์
double kill วะเนี่ย double kill
โชว์เลยโชว์เลยโชว์เลยโชว์
เฮ้ยระวังอัพเป็นนินจาอัพเป็นนินจาเฮ้ยอะไรวะ
เลยโชว์เลย
เรียบร้อย
ชัดเลย
นี่ไงพี่อ้ำเหรอ
พี่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลย พี่อยู่ตรงจุดตั้งแคมป์กำลังจะตั้งแคมป์
ไม่รู้ว่าเห็นเห็นพี่อ้ำพี่นายพี่เอิร์ธเดินไปด้วยกันอะ
ไม่ได้เดินไปด้วยกันแยกกัน
จริง
เก่งมากบิ๊ก
เสียงแบบยิ้มยิ้มอ่ะ
โหวตอ้ำโหวตอ้ำ
ไม่ทันแล้วกด skip ไปแล้ว
โอ้โห
ไปเร็วไปเร็ว
อ่า
เออได้ยินเสียงฟังยังอ่ะ
ได้ยินข่าวครับมาถึงในที่ประชุมครับยังพี่ไม่ได้ยินเสียงเราเลย
คือฟังตัวแตกตายอ่ะฟังไม่มีโอกาส
เกิดอะไรขึ้น
คือ iPad เดินไม่ได้เว้ย โอ้สวยจัดอยู่ใกล้ๆน้องแอลแท้
คนมันมีบาปมีกรรมเนาะ
โอ้ my god ไม่มีใครจับฆาตกรได้เลย
เอา
เอาเราเอาฆ่ากันเองอีก
ตายกัน
เอา
อะไรวะเนี่ย
เฉย
อะไรคะ
ตัวเมื่อกี้ตัวฆ่าเขา
ว่าแล้ว
โอมตัวบัตรแล้ววะเนี่ย
โอ้โหถามจริง
เมื่อกี้เสียงสะพานหลุดอะนี่ไง
เฮ้ยบิ๊กหูโคตรดีเอ้ยเอ้ยตายคู่นะตายคู่นะตายคู่นะ
เฮ้ย
เฮ้ยอ๋อเออว่าจริงด้วย
สีเขียว
ตามจริงด้วย
ไม่ใช่
มีอ้ำกับวางอะอ้ำฟางบิ๊กแล้วก็ชันเดินมาด้วยกันอย่ามาอย่ามาด้านไง
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่ใครวะอยู่ใครวะเออใช่ไหม
ไม่ใช่
จะไม่หยุดเดิน
ฝั่งนู้นมีระเบิดอ้าระเบิด
ทุกคนเดียว
หายแล้ว
ลุงพี่
เยอะยา
ไม่ระเบิดไปแล้วขออีกลูกชอบ
ไม่เอาพี่พี่ไม่เอา
ขออีกลูก
ยา
ส่งมา
เยอะยา
พี่ชอบระเบิด
ไม่เอา พี่นั่นแหละส่งไม่ใช่หรอ
พี่ไม่ได้ส่งพี่เพิ่งให้อ้ำไว้ลูกสุดท้าย
ถ้าไม่ใช่พี่ถ้าถ้าไม่ใช่พี่ก็ไมมอนแล้ว
เห็นไหมคิดเหมือนกัน
พี่เดินมา ว่าไงพี่เอิร์ธ
คิดเหมือนกันใช่ไหมอายมีอะไรจะแก้ตัวไหม
ทำไมต้องโบยเขาอ่ะ
ไม่ได้โบยถามเฉย
มีเพราะเขาเป็นคนดีที่ฆ่าได้
อุ้ย
เขาสงสัยคนนึงแล้วแหละเดี๋ยวเขาจะไปปาดให้เดี๋ยวก่อน
ๆเฮ้ย
เนาะพี่เนาะ
ใช่ไหมคิดเหมือนกันใช่ไหมบิ๊กคนคนนั้น
โอเค
ไม่ใช่อายไม่ใช่อายนะคนนี้ไม่ใช่อาย
แหมขับลำเก่ง
จริง
เดี๋ยวก็รู้แล้วเราจะตายไปพร้อมกันเดี๋ยว
ๆเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ไม่ไม่อายไอต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์อย่าแค้นส่วนตัวสิ
ว่าเรามีจะมีแต่แบบนี้ไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่โบยไป
ไม่ได้โบย
เอ้าเอ้าทำไมเป็นน้อง
บิ๊กบิ๊กบอก
เออจบปะเนี่ย
ไม่ใช่พี่
ถ้าเกิดไม่จบก็พี่เอิร์ธแหละ
ไม่ใช่
เออใช่เดี๋ยวจัดให้
ส่งแล้วที่เป็นแก๊งของฉัน
โอ้สุดยอด
แก๊งเรา
ส่งแล้วที่เป็นแก๊งของฉัน
ยังไม่ได้ใช้ ability เลย
แก๊งเรานี่มันคุณภาพครับกล่องจริง
โอ้อายถ้าเมื่อกี้
บิ๊กเรามันสุดยอดว่ะ
ถ้าอายกับเขาร่วมมือกันคือจะเป็น tag team
สืบแบบมั่วๆก็ถูก
พี่ไอหนูจะอยู่กับพี่ไอหนู
มั่วเนี่ยคุณนึกว่ารู้
ชอบโดนใส่
รู้เลยไม่รู้เรื่องเลยเลย
อยู่กับพี่ไอ
มา
ๆ ขอเล่นนานๆ
มาได้ค่ะ
ว้าว
โอ้โห
เอาอีกแล้วล่ะ
ขอระเบิดหน่อย
แล้วถ้ามีระเบิดขึ้นมาพวกมึงแตกบอกเลย
ไม่เอา
เออ
โอ้ชอบความนัวนี้
หนูมา
เอ้ยไปด้ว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 ย
น้องเอลไปไหนล่ะ
ไปด้วยไปด้วย
ปกป้องหนู
ไม่ใช่แล้ว
อุ้ยพี่เอิร์ธฉันไปด้วยฉันชอบตายอ่ะเดี๋ยวพี่เอิร์ธตาย
ฉันน่ะชอบ
ฉันจะชอบตายเพราะระเบิดนะฉันกดไม่เป็นเอ้ยฉันกดไม่ทันระเบิดอะ
ปัง
ไม่มีที่ภาพหรอ
ปังขอระเบิดหน่อยปังขอระเบิดหน่อย
ได้พี่พี่อยู่นิ่งๆดิพี่อยู่นิ่ง
เออมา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 
เมื่อกี้เห็นปะเมื่อกี้เห็นปะเมื่อกี้เห็นปะ
เห็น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 
คือพยานได้สารสารภาพมาแล้วคนที่ฆ่าโอมคืออายครับอายสารภาพเองกับปาก
คือตอนตอนที่เขาได้ระเบิดอ่ะ ตอนนั้นน่ะมันมีแอลมีเอิร์ธแล้วก็มีใครวะ มีทำไม่ได้แล้ววะ
ไม่ใช่เราทั้งคู่ครับ
เออ ไม่แล้วทำไมฉันได้ระเบิดอีกแล้ววะ
หนูหลบหนูหลบระเบิดสุดๆแล้ว
ใช่พอพี่บอกน้องแอลว่าระเบิดตัวน้องแอลหายวับไปเลย
หนูหายหนูกลัว
แอลครับแอลหนีมากับฉันนี่
ทำไม
แต่คนที่ฆ่าโอมคืออายอายสารภาพแล้ว
เออโหวตเลยก็ได้เพื่อน
โหวต
เดี๋ยวโหวตเลย
เฮ้ยมันยอมง่ายเกินอ่ะมันยอมง่ายเกิน
ยอมง่ายเกิน
พี่อาย
โหวตนายกัน
เออโดนยังไงวะน่ะ
เอา
น้องหลุด
โดนยิงโดนยิง
ยิงอะไรยังไม่ได้ยินเลย
โดนเน็ตยิงยิงเน็ตเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยขอร้องละ
Bye, have a great time.
ขอร้องละขอร้อง
ดู
ใครอ่ะ
อาย
ใครอ่ะมันเขาคือใครอ่ะ
นี่คืออาย
ใครอ่ะ
เอ้า
อ้าว
เอ้า
อายโดนแปะอีกแล้วเหรอ
ตอนนี้ก็โดน
มันเหลือตั้งแต่ตอนที่แรก ตอนที่แรกหรือว่าตอนที่แรกตอนแรกหรือเปล่า
ตอนนี้ก็โดนแล้วตอนนี้มีคน
อ๋อฉันรู้แล้วว่าใครเอลนี่เอลนี่
คนกดไหมอ่ะ
เอลนี่เอลเมื่อกี้ตอนที่ไอประชุมจบอ่ะฉันมีระเบิดอยู่กับตัวแปดวิแสดงว่าฉันได้มาตั้งแต่ก่อนรอบหน้านั้นซึ่งก่อนรอบหน้านั้นเราเจอใครสองคนแล้วก่อนจะก่อนจะประชุม
เจอเจอพี่นาย
ไม่ใช่
เจอใครอ่ะ
เจอฟางกับกบไงเจอฟางกับกบ
แต่ถ้าพี่กบพี่กบไปแล้วแล้วน้องฟางก็ไปแล้วก็น่าจะจบแล้ว
ไม่ไม่ไม่กบยังไม่กบยังไม่ไปแต่ฟางอะไปแล้วอาจจะอาจอาจจะเป็นไม่กบก็บาง
Fifteen minutes later.
เออใครฆ่าน้องไม้มอน
พี่กบ
ไม่น่าใช่กบนะระเบิดน่าจะตายไปแล้วหรือเปล่า
เฉย
เอาน้องแอล
น้องฟาง
ๆเรียกเฉยๆเราเรียกเฉยๆเราเรียกเฉย
น้องฟางน่าจะไปพร้อมกับระเบิดแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ เจนนี่ไม่ใช่เจนนี่
เจนนี่เจนนี่น้องพูดหน่อย
ไม่ใช่เอลไม่ใช่เอล
ให้ให้หนูพูดเหรอ พี่พี่อยากให้หนูพูดอะไรอ่ะ
อ๋อไม่เมื่อกี้ได้ยินเสียง
เออกบไปขยันขยอน้องทำไม
ทำไมกบทำตัวแบบนี้
ไม่ ฉันฉันฉันพูดเลยน้องเจนนี่อ่ะคนดี ไม่น่าจะฆ่าน้องไมมอนได้
เอลก็คนดี
แต่สิ่งที่ฉันสงสัยคือขอถามหน่อย นายแกเดินขึ้นมาจากไหน อ้ำแกอยู่ตรงนั้นนานหรือยัง เพราะตอนซาบูรอเมื่อกี้อ่ะมันอยู่ตรงแถวแถวๆพวกแกสองคนเลย
เฮ้ย
แต่ก็นานแล้วแหละ
ตรงไหน
เขาอะเห็นคนตายแต่ว่า
เขาอะตอนแรกอะอยู่
ตรงที่มันจะมีไหแล้วเราต้องอยู่
แล้วเขาก็จะเดินขึ้นไปข้างบนอะเขาอยู่ตรงนั้นอะ
แต่เขาสงสัยน้องบิ๊กนะกับ
อะไรพี่ผมไม่เกี่ยว
ไม่น้องบิงเหมือนได้รับ
แอลหมดแอลหมดแล้ว
เจนนี่กับบิ๊กพี่เชื่อใจเราสองคนมากนะ ถ้าเราถ้าเราหักหลัง
เจนนี่
หนู skip หนู skip
ไม่ใช่เจนนี่พี่สกิป
พี่โดนแน่พี่กบ
หนู
เอาเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ดอกฟางเป็นระเบิด
สุดยอดว่ะ
เอาได้เป็นสับปะเหร่อไงเพื่อน ขอบคุณสำหรับ
ฉันมันสุดยอดจริง
พอได้เป็นแล้วแบบว่าไม่อยากเป็นเลยอยากเป็นคนธรรมดามากกว่า
เอาอะไร
มีแต่คนจ้อง
ต้องอย่างนี้พี่
พอได้เป็นแล้วมีแต่คนจ้องอ่ะ
ฉันว่ารอบนี้ฉันเป็นนักสืบได้ว่ะฉันสืบได้
หนูก็อยากเป็นเลียนแบบอะหนูเล่นเลียนแบบไม่ได้อ่ะ
กบสืบอย่างโหด
พี่รู้แล้วแหละ
ฉันไม่อยากเป็นอะไรเลยเพราะว่าฉันเป็นอะไรฉันก็โดนระเบิดอย่างเดียวเลย
เฮ้ยอายขอโทษ
ไม่อาจจะได้เป็นระเบิด
ส่งให้เอลไม่ได้เอลเป็นคู่รักอ่ะเลยต้องส่งให้อาย
คือฆ่าคือฆ่าน้องน้องม่อนอ่ะต่อหน้าต่อหน้าเจนนี่เลย
ทีวีแกเข้าใจปะแล้วมันก็ระเบิด